สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ รายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังจะมาพบกับคุณผู้ฟังในทุกๆวันศุกร์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ โดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภาสเพ็งพุ่มเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับหากเราไม่รู้เรื่องราวในอดีตก็ย่อมไม่เข้าใจในปัจจุบันและไม่อาจจะคาดเดาอนาคตได้นะครับ รายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังจึงขอเป็นสะพานเชื่อมกาลเวลาจากอดีตสู่ปัจจุบันเพื่อจะก้าวย่างไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงครับ วันนี้รายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังจะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับไม้ตะพดครับ คุณผู้ฟังครับหากว่าปืนแล้วก็บ่วงบาศนั้นเป็นสัญลักษณ์ของหนุ่มคาวบอยอเมริกันแล้วแล้วก็ สัญลักษณ์ของชายไทยในอดีตก็ไม่แคล้วจะเป็นเจ้าไม้ที่ถูกเรียกขานกันว่าตะพด ซึ่งคนไทยเรารู้จักแล้วก็ใช้งานกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับแต่ช่วงที่นิยมเล่นกันจริงๆจังๆนั้นอยู่ในสมัยของรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับต่อเรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะครับอันเป็นยุคที่ไม้ประจำตัวของลูกผู้ชายไทยอย่างไม้ตะพดนั้นได้กลายเป็นการเล่นเพื่อเป็นแฟชั่นกันอย่างแพร่หลายนั่นเองครับ สำหรับรูปร่างของไม้ตะพดนั้นหลายคนเข้าใจสับสนระหว่างไม้เท้ากับไม้ตะพดครับ ด้วยความที่หน้าตาความยาวคล้ายคลึงกันแต่ในความเป็นจริงแล้วจุดประสงค์ของไม้เท้านะครับทางการแพทย์นั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ชนิดหนึ่งเพื่อช่วยพยุงในการเดินของผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ที่รับความบาดบาดเจ็บต่างๆจนเดินไม่สะดวกซึ่งปกติก็จะมีขาเดียวนะครับสำหรับในการช่วยพยุงหรือช่วยในการทรงตัวแต่ถ้าเป็น สามถึงสี่ ขาอันนี้ก็มีไว้สำหรับคนที่ต้องการการช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือการทรงตัวยังมีปัญหานะครับ คุณผู้ฟังครับไม้ตะพดนั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มของไม้ถือมากกว่า นะครับเพราะว่าประโยชน์ใช้สอยของไม้ตะพดนั้นจะเป็นไปในรูปแบบของการถือติดมือนะครับเมื่อลงจากเรือนชายไทยโบราณเนี่ยนะครับ ส่วนข้อต่อข้อแตกต่างระหว่างตะพดกับไม้เท้าที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของความยาวครับซึ่งไม้เท้าจะยาวกว่าไม้ตะพดเพราะจุดประสงค์ของไม้เท้านั้นก็ช่วยเอาไว้พยุงตัวเพื่อรับน้ำหนักนั่นเอง ที่มาของคำว่าตะพดเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังก็มีผู้ นิยมไม้ตะพดหลายๆท่านก็อนุมานเอาว่าน่าจะมาจากพันธุ์ของไม้ไผ่พันธุ์หนึ่งที่มีข้อสั้นนะครับข้อสั้นๆข้อแน่นๆเนื้อแข็งๆนะครับเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่นำมาทำเป็นไม้ตะพดนั่นเองส่วนไม้อื่นๆนั้นก็นิยมมากลึงเป็นไม้ตะพดนะครับก็จะได้แก่ไม้รวกนะไม้รวกนี่ก็ถือเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันไม้มะเกลือนะครับบางทีก็จะมีไม้ไผ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเลือกเอาไม้ที่มันมีมีความตันมีความหนักแล้วก็มีความพอดีมือนั่นเองนะครับ ในตรงนี้เองเนี่ยคุณผู้ฟังภูมิปัญญาเก่าแก่ของไทยกล่าวไว้นะครับว่าหากผู้ที่ทำไม้ตะพดไปเห็นไม้ไผ่ใดมีลักษณะเหมาะแก่การทำนำเอามากลึงไม้ตะพดแล้วแล้วก็เขาจะเลี้ยงไม้ไผ่นั้นนะครับด้วยการเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยไปรดครับเอาน้ำซาวข้าวไปรดให้ไม้นั้นออกมามีความสวยงามมีความเป็นมันนะครับและไม้ไผ่ที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งที่จะเอามาทำเป็นไม้ตะพดเขาชื่อว่าไม้ไผ่เปรงครับปรอเรือสระเอะงอเปรงไม้ไผ่เปรงนะครับเป็นไม้ไผ่เนื้อแน่นตันนั่นเอง แต่ก็มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางภาษาบางท่านนะครับบอกว่าไอ้คำว่าไม้ตะพดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำไทยครับคุณผู้ฟังแต่เป็นคำที่มาจากภาษามอญแท้ที่จริงแล้วพื้นฐานของภาษาไทยนี่มีภาษามอญเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนักภาษาศาสตร์บางท่านก็เลยบอกว่าไอ้ไม้ตะพดนี่แหละมันก็คือภาษามอญอยู่คำหนึ่งนะครับแต่เดิมนั้นมาจากรากศัพท์คำว่า เลอพดเลอพดนะครับเมื่อใช้นานเข้าก็ลากนะลากเสียงเพื่อให้สะดวกในการออกเสียงนะครับ แล้วก็วัสดุที่ทำไม้ตะพดส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้นี่แหละนะครับในที่สุดก็ลากเข้าไปกลายเป็นไม้ตะพดในที่สุดนั่นเองครับ ในสมัยโบราณเนี่ยไม้ตะพดนั้นจัดเป็นเครื่องป้องกันตัวชนิดหนึ่งสำหรับผู้ชายทั่วไปครับโดยสมัยก่อนเนี่ยถือดาบการถือดาบเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงชาวบ้านจะถือดาบออกไปนอกบ้านนะครับหรือจะพกดาบที่เปลือยฝักไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยไม่ได้เนื่องจากว่ามีพระราชกำหนดห้ามไว้นะครับยกเว้นบรรดาพวกทหารพวกตำรวจแล้วก็พวกกรมเมืองที่มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย แต่คนเหล่านี้หากถอดดาบออกจากฝักโดยบันดาลโทสะไม่มีเหตุอันสมควรหรือว่าเมาสุรานะครับก็ถือว่าได้รับโทษเช่นกันครับคุณผู้ฟัง และด้วยข้อห้ามนะที่ไม่ให้พกดาบในที่สาธารณะดังกล่าวนี้เองเนี่ยจึงทำให้ผู้ชายสมัยก่อนนั้นเขาก็เลี่ยงมาใช้ไม้ตะพด เป็นอาวุธแทนดาบนั่นเองครับคุณผู้ฟังแล้วก็มักจะใช้มีไม้ตะพดถือเป็นประจำมือกันทุกคนเลย โดยนิยมเมื่อลงจากเรือนไปยังที่ต่างๆนะเช่นไปงานบวชไปงานแต่งงานเนี่ยนะครับทั้งนี้เพราะว่าไม้ตะพดนั้นสามารถใช้เป็นสิ่งป้องกันอันตรายไม่ให้กล้ำกลายมาถึงตัวได้โดยง่ายนะครับอย่างเช่นว่าเมื่อต้องเดินทางไปต่างถิ่นในยามค่ำยามกลางคืนก็จะใช้ไม้นะครับไม้ถือซึ่งเป็นไม้ตะพดนั้นระพุ่มไม้ตามที่ต่างๆเคาะต้นไม้ไปเรื่อยๆทำให้เกิดเสียงดังนะครับสัตว์ป่าที่มันอยู่บริเวณนั้น มันก็จะได้ตกใจหนีไปนะครับหรือใครคนใดคนอื่นที่เดินทางผ่านมาก็จะได้รู้ว่ามีคนกำลังเดินทางมาเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ชายชาวบ้านสมัยก่อนนั้นยังนิยมถือไม้ตะพดเพื่อแสดงศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายด้วยนะครับคุณผู้ฟังกล่าวคือว่าหากผู้ใดไม่ถือไม้ตะพดติดมือไปยังถิ่นต่างๆเนี่ยนะครับไอ้เจ้าเจ้าถิ่นน่ะคนที่อยู่ในถิ่นนั้นๆนะก็จะถือว่าผู้ชายที่มามือเปล่านะมาเหยียบถึงถิ่นตนเนี่ยจะมาลองดีถือว่าเป็นคนมีดีมีของเห็นไหมไม่พกอาวุธอะไรมาเลยไม้ตะพดก็ไม่พกแปลกนะคุณผู้ฟังนะครับไอ้คนที่ไม่พกไม้ตะพดกลับกลายว่าจะมาลองดีเหรอเนี่ยไม่พกอาวุธไม่ไม่ถือไม้มาเลยนะก็จะมีการลองดีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ไม้ตะพดที่นิยมใช้กันเมื่อก่อนเนี่ยส่วนมากจะทำจากไม้ไผ่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือไม้ไผ่เปรงโดยเลือกจากไม้ที่เหมาะแก่ใจนี่แหละนะครับที่แก่จัดมีข้อดีเนื้อแน่นตันนะครับเพราะต้องการให้มีน้ำหนักเมื่อตัดไผ่มาแล้วก็จะนำมาตากให้แห้งสนิทนะครับแล้วก็นำมาตัดแต่งลำให้ตรงนะครับก็เอาไปลนไฟอ่อนๆคุณผู้ฟังลนไฟอ่อนๆแล้วก็มาดัดให้มีความตรงตามที่ต้องการ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวกาบมะพร้าวนั้นไปชุบทรายละเอียดนะครับเคล้ากับขี้เถ้าแล้วก็น้ำแล้วก็เอาไอ้กาบมะพร้าวไปชุบทรายละเอียดขี้เถ้าน้ำเนี่ยนะเอามาขัดถูไม้ตะพดจนสะอาดหมดจดผิวเกลี้ยงเรียบดีแล้วนะครับแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธีการขัดผิวไม้นะบางคนก็อาจจะตกแต่งผิวไม้ให้สวยงามนะด้วยการทำให้เป็นลวดลายต่างๆนะไอ้การทำลวดลายก็มีหลายวิธีเลยนะคุณผู้ฟังอาจจะใช้วิธีเทตะกั่วก็ได้ นาบด้วยโลหะเผาไฟคือต้องการให้เป็นรูปอะไรก็เอาโลหะมาเผาไฟนะครับให้ร้อนแล้วก็เอาไปนาบลงที่ตัวไม้ตะพดนะครับ หรืออาจจะมีวิธีการย้อมสีนะในสมัยโบราณก็มีการย้อมสีด้วยนะจะเห็นได้ว่าในสมัยโบราณเนี่ยการทำไม้ตะพดจะเป็นกรรมวิธีที่ทำด้วยมือทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเลยทีเดียวครับ ส่วนที่เด็ดที่สุดเด่นที่สุดของไม้ตะพดเนี่ยนะครับนอกจากที่จะเป็นรูปทรงของตัวไม้ที่เกลากลึงได้สัดส่วนงดงามแล้วช่างไม้ไม้ตะพดเนี่ยก็ยังนิยมตกแต่งให้เกิดความหลากหลายนะตามความนิยมตามความชอบตามจินตนาการของแต่ละคนเลยนะนั่นก็คือบริเวณส่วนที่เรียกกันว่าเป็นหัวตะพดนะหัวไม้ตะพดนั่นเองซึ่งต้องเรียกว่ามีหลายหลากมากแบบแบบคลาสสิกนะครับจนปัจจุบันนี้กลายมาเป็นแฟชั่นของนักสะสมนะก็จะเป็นหัวกลมเกลี้ยงๆธรรมดาอาจจะทำด้วยเงินนะอาจจะทำด้วยทองเหลือง นะที่แปลกๆก็มีนะครับอาจจะเป็นหัวงาช้างก็มีหัวกระดูกสัตว์นะอาจจะเป็นหัวแก้วหัวโลหะโลหะมีค่าประดับอัญมณีต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของชั้นสูงขึ้นไปแล้วนะครับ ทรงของหัวตะพดเนี่ยก็มีแตกต่างกันเช่น เป็นหัวตุ้มใหญ่ หัวตุ้มเล็กเป็นหัวไม้เท้าก็มีเป็นหัวขอสับแบบที่มีลักษณะคล้ายกับขอช้างก็มีเป็นหัวลูกจันทร์คือในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยผู้ชายเขาก็จะสะสมไม้ตะพดกันผู้หญิงเนี่ยเขาจะสะสมตลับนะตลับตลับงาช้างอ่ะคุณผู้ฟังคล้ายๆตลับแป้งเป็นรูปทรงกลมๆทำเป็นรูปทรงคล้ายๆกับรูปลูกจันทร์นะเดี๋ยวในโอกาสหน้าผมจะเอาเรื่องการสะสมเรื่องของตลับงาช้างเอามาคุยกับคุณผู้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีหัวเป็นรูปสัตว์ต่างๆเช่นหัวช้างหัวสิงโตนะครับหัวตัวละครรามเกียรติ์ก็มีนะคุณผู้ฟังเช่นทำเป็นรูปหัวหนุมานหัวยักษ์ต่างๆนะหรือหัวที่บรรดาทหารหรือตำรวจในยุคก่อนชอบถือเช่นหัวที่ทำมาจากกระสุนปืนอย่างนี้ก็มีในช่วงหลังๆนี่เห็นว่าเอาลูกปืนนะหัวปืนเนี่ยนะครับมาเป็นหัวไม้ตะพดนะครับหรือเอาไปทำเป็นหางไม้ตะพดก็เอาตำดินลงไปที่พื้นดินก็มีนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหัวเหรียญนะครับที่นิยมทำเหรียญเงินเหรียญตะกั่วหรือทองเหลืองขึ้นมาแล้วประดับไว้ที่หัวไม้ตะพดนะครับโดยมากเหรียญที่นิยมนะครับในหมู่นักเลงหัวไม้เหล่านั้นเนี่ยนะครับก็มักจะนิยมเอาเหรียญรัชกาลที่ห้าเอามาประดับตกแต่งที่หัวไม้ตะพดนะครับ คุณผู้ฟังครับคำว่านักเลงหัวไม้ในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่คำที่มีความหมายถึงเอ่อเหมือนในปัจจุบันนะครับในอดีตเนี่ยคำว่านักเลงเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคนเกกมาเรเกเรอะไรแต่คำว่านักเลงในสมัยก่อนเนี่ยนะจะมีความหมายไปในเชิงของคนที่เป็นคนจริง คนที่เอาจริงเอาจังอย่างเช่น ใช้คำว่านักเลงพระแปลว่าเขาเอาจริงเอาจังเขาศึกษาสนใจในเรื่องพระอย่างจริงจังนะครับนักเลงต้นไม้นักเลงปืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเข้าทำนองของคำว่าเซียนในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นคำว่านักเลงหัวไม้นะครับก็มาจากการถือไม้ตะพดนี่แหละนะครับอนุมานได้ว่าเป็นผู้ชายนะลูกผู้ชายที่นิยมจำพวกไม้ตะพดนิยมสะสมไม้ตะพดไม้คมแฝกหรือไม้ติ้วก็จะเป็นไปได้นั่นเองนะแล้วจากในลักษณะของคนที่นิยมนะถือไม้ตะพดนะครับถือไม้คมแฝกต่างๆนะแล้วก็ไปมีเรื่องมีราวไปชกต่อยแล้วก็ใช้อาวุธใช้ไม้ตะพดไม้คมแฝกเป็นอาวุธเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าคำว่านักเลงเนี่ยความหมายมันก็ต่ำลงไปที่เป็นใช้ในปัจจุบันก็จะกลายเป็นพวกคนเกกมาเรเกเรไป คุณผู้ฟังครับนอกจากตะพดเนี่ยจะเป็นของเล่นของสะสมสำหรับชนชั้นสูงของสังคมโบราณแล้วนะครับไพร่หรือว่าชาวบ้านก็มีความนิยมตามไปด้วยนะโดยจัดทำไม้ตะพดแบบลูกทุ่งนะซึ่งจะมีความยาวอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะสำหรับประโยชน์ใช้สอยหลักก็คือใช้เป็นอาวุธนี่แหละนะครับนอกจากนั้นก็เอาไว้กระทุ่มรกไม้พงไม้ต่างๆอย่างที่ผมได้เล่าไปอ่ะเวลาเดินทางไปก็จะเอาไม้นะครับไปเขี่ยตามพงหญ้าไปเขี่ยตามต้นไม้ต่างๆไปเคาะต่างๆนะเพื่อไล่งูสัตว์มีพิษนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมของชายไทยสมัยเมื่อก่อนนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับชายไทยเราเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อลงจากเรือนไปแล้วเขาต้องถือไม้ตะพดนะครับถือไม้ตะพดไปด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปไปต่างถิ่นถ้าไม่ถือไม้ตะพดเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้ไอ้นี่มันมีของไว้มันแน่จริงนะเนี่ยนะครับไหนลองลองลองของมันหน่อยนะนะก็จะเจ็บตัวฟรีไป มาถึงตรงนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะกล่าวถึงศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายแท้ๆของนักเลงไม้ตะพดนะครับคุณผู้ฟังว่า สมัยก่อนเนี่ยหากมีเรื่องมีราวกันเนี่ยถ้าไม่เจ็บไม่แค้นไม่พยาบาทกันจริงๆจังๆเนี่ยเขาไม่ตีกันถึงตายนะ จุดที่ตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีตามข้อตามแขนตามขาตามลำตัวและตามหลังเท้า เขาจะไม่ตีหัวให้แตก นะเพราะไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีบาดแผลที่หัวเพราะอะไรครับคุณผู้ฟังเพราะที่หัวเนี่ยเมื่อมีอายุครบบวชแล้วต้องไปโกนผมนะไปโกนผมเมื่อเห็นหัวเป็นรอยมันจะไม่สวยนี่ถือว่าเป็นน้ำใจของนักเลงโบราณนะถือเป็นน้ำใจอย่างหนึ่งทีเดียวนะครับและเป็นมารยาทของนักเลงของนักเลงในสมัยก่อนนี้ด้วยที่แตกต่างไปจากสมัยนี้โดยสิ้นเชิงเอากันถึงตายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่ชำนาญไม้ตะพดนะที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะในสมัยนั้นนะว่ากันว่าท่านจะควงไม้ตะพดไปปราบโจรไปปราบไอ้พวกเสือดังๆในสมัยนั้นด้วยนะครับไม้ตะพดก็จึงถือเป็นอาวุธที่ต้องอาศัยใจของผู้ใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนไม้ตะพดที่ถือกันแบบผู้ดีหรือไม้ตะพดแฟชั่นที่บรรดาเจ้าขุนมูลนายหรือว่าบุคคลระดับสูงในสมัยก่อนนิยมใช้กันนั้นก็จะมีความยาวไม่ถึงเมตรครับประมาณสักเก้าสิบสองเซนนี่แหละสั้นกว่าไม้ตะพดแบบชาวบ้านอยู่สักหน่อยนึงประโยชน์ใช้สอยอะไรก็ไม่เชิงเป็นอาวงอาวุธอะไรนะครับพกกันสวยๆนะเสมือนเป็นเครื่องแต่งกายอย่างหนึ่งส่วนตะพดนะหัวตะพดก็จะเลี่ยมด้วยวัสดุอันมีค่าบ่งบอกถึงฐานะอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับแก้วแหวนเงินทองต่างๆอาจจะเป็นงาอาจจะเป็นฝังมุกด้วยก็มีบางทีก็จะเป็นหยกไปถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ ในสมัยก่อนผู้ที่นิยมไม้ตะพดเนี่ยสามารถเลือกซื้อไม้ตะพดที่ทำสำเร็จรูปได้ตามงานเทศกาลต่างๆนะครับอย่างเช่นงานไหว้พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะหรืองานไหว้ประจำปีของบางวัดนะครับอย่างไรก็ตามต่อมาในภายหลังคนส่วนใหญ่ตั้งข้อรังเกียจว่าพวกผู้ชายที่ถือไม้ตะพดเนี่ยก็จะเป็นพวกนักเลงหัวไม้ เป็นความเกกมะเรกเกเรนะความหมายมันเคลื่อนมาแล้วผู้ชายในเมืองหลวงหรือหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปนิยมไม้ถือแทนนะก็คือสั้นกว่าแล้วส่วนใหญ่ก็สั่งทำมาจากต่างประเทศบางทีก็ทำขึ้นเองนะสวยๆงามๆความยาวก็จะไม่เกินนะครับศอกหนึ่งนะด้วยเหตุนี้ไม้ถือจึงได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เป็นเครื่องประดับนะครับเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาขนีบจักแร้ไปตามที่ต่างๆนะเพื่อเป็นการส่งเสริมบุคลิกภาพฐานะหน้าตาของผู้ถือไปนะส่วนไม้ตะพดก็กลายเป็นเพียงไม้ถือติดมือเพื่อป้องกันสุนัขป้องกันคนร้ายไม่ให้มาทำอันตรายเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังครับเนื่องจากคนไทยส่วนมากมีประเพณีนิยมที่ใช้สอยแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลโดยมักจะกำหนดเป็นตัวเลขบ้างเป็นจำนวนบ้างเป็นสัดเป็นส่วนบ้างนะครับซึ่งข้อกำหนด อย่างใดอย่างหนึ่งที่กล่าวมาเนี่ยเรียกกันว่าโฉลกนะครับโฉลกก็จะหมายถึงโชคหรือว่าโอกาสนั่นเองนะครับโฉลกนั้นโชคดีไหมโอกาสดีไหมก็จะกำหนดกันเป็นโฉลกนะครับมักจะกำหนดด้วยการดูลักษณะ วัดขนาดหรือนับจำนวนนะไม่ว่าจะเป็นของคนของสัตว์ก็ดีนะครับสิ่งใดที่เป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคลก็ถูกโฉลกหรือไม่ถูกโฉลกแบบนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องไม้ตะพดเนี่ยโบราณเขาก็มีการบัญญัติโฉลกเอาไว้ด้วยในการเลือกไม้ตะพดให้เป็นสิริมงคลนะครับคุณผู้ฟังลองมาดูนะเขามีโฉลกกันด้วยนะครับโฉลกที่หนึ่งมีอยู่ว่ากูตีมึงมึงตีกูนะโฉลกนี้ใช้สำหรับนับข้อบนไม้ตะพดครับโดยให้ขึ้นต้นที่หัวไม้ตะพดข้อแรกแล้วก็พูดว่า กูตีมึง ข้อที่สองมึงตีกูแล้วก็กูตีมึงแล้วก็มึงตีกูแล้วก็กูตีมึงสลับไปเรื่อยๆจนไปถึงข้อสุดท้ายที่ปลายไม้หากตกที่กูตีมึงถือว่าเป็นโฉลกที่ดีนะครับใช้ได้แต่ถ้าเกิดไม้ตะพดตรงนั้นนะครับอันนั้นมันไปตกตรงที่ว่ามึงตีกูแบบนี้ถือว่าไม่ดีนะครับก็ให้ตัดข้อให้มันเหลือที่ กูตีมึงนะฮะนี่เป็นโฉลกที่หนึ่ง ส่วนโฉลกที่สองเนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่า คุกตารางขุนนางเจ้าพญานะครับโฉลกนี้ใช้นับขนาดความยาวของไม้ตะพดนะครับโดยกำมือรอบส่วนหัวของไม้ตะพด นะครับกำมือนะครับกำมือจะเป็นมือซ้ายมือขวาก็แล้วแต่จะเริ่มมือไหนก็ได้นะครับคุณผู้ฟังกำไปที่หัวไม้ตะพดแล้วก็นับว่าหนึ่งกำมือนั้นว่าคุกเป็นคำแรกนะครับแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งกำต่อลงมานะครับกำต่อลงมาแล้วก็พูดว่าตารางนะแล้วก็กำต่อไปนะครับเป็นครั้งที่สามว่าขุนนางนะครับแล้วก็กำต่อไปเป็นครั้งที่สี่ว่าเจ้าพญาแล้วก็นับเนี่ยแบบนี้ไปคุกตารางขุนนางเจ้าพญาคุกตารางขุนนางเจ้าพญาไปเรื่อยๆนะครับไปจนสุดไม้ตะพดนั้นนะครับถ้า นะครับไม้ตะพดนั้นไปสิ้นสุดที่คำว่าคุกคำว่าตารางเลิกเลยนะครับไม่ต้องใช้แล้วนะครับหรือไปตัดมันหรือไปทำยังไงก็ได้ให้มันมีความยาวเป็นอย่างอื่นไปซะนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ไปตกคำว่าขุนนางขุนนางนี่พอดีพอดีนะครับโอเคไม่ดีไม่ร้ายเท่าไหร่ถือว่าแหมไม้ตะพดนี่มันสวยดีแล้วจะตัดก็เสียดายจะไปต่อความยาวก็เสียดายอะไรไปก็ไม่ถ้าตัดไปก็ต้องตัดสามข้อสามข้อนิ้วมือไอ้สาม สามกำมือคุณผู้ฟังมันจะสั้นเกินไปต่อก็ไม่ดีอีกนะครับทิ้งไปเลยดีกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่กำมือนั้นไปตกคำสุดท้ายคือคำว่าเจ้าพญาเนี่ยนะครับเขาถือว่าดีเลิศที่สุดเลยเพราะเจ้าพญานั้นถือว่าเป็นตำแหน่งสูงมากของการรับราชการนะครับคุณผู้ฟังครับแม้ว่าจะมีเรื่องโฉลกเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแต่โดยทั่วไปแล้วความยาวของไม้ตะพดที่ชาวบ้านเขาใช้กันโดยส่วนมากนั้นจะกำหนดความยาวกันประมาณแปดกรัมนะแปดกรัมกับเศษอีกสี่นิ้วแปดกรัมอย่างที่ผมได้ทำไปนะครับคุกก็เป็นกรรมที่หนึ่งตารางคำที่สองขุนนางคำที่สามเจ้าพญาคำที่สี่แล้วก็ไล่ไปคุกตารางขุนนางเจ้าพญาก็แปดกรัมพอดีแต่เขาจะมีความยาวอีกสี่นิ้วขึ้นมานะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ตรงความยาวสี่นิ้วข้างบนนั้นเขาจะไว้เป็นลักษณะของการทำข้างล่างทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นปลายของไม้ตะพดหรือเอาไว้สำหรับการทำส่วนหัวของไม้ตะพดด้วยนะทำเป็นรูปทรงต่างๆนั่นเองใครก็ตามที่เคยไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีก็จะคุ้นตากับไม้ตะพดนะครับที่มีขายอยู่ที่บริเวณตลาดที่เอ่อที่บริเวณที่นั่นแหละนะครับที่พระพุทธบาทสระบุรีนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นของฝากอันขึ้นชื่อของสถานที่แห่งนั้นเลยนะนักท่องเที่ยวก็นิยมถือซื้อติดมือกันบางคนก็จะซื้อติดมือก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระพุทธบาทนะครับที่ที่บนมณฑปนั้นนะครับแล้วก็ถือขึ้นไปนะครับเป็นนอกจากจะใช้เป็นไม้ตะพดนะแล้วยังใช้เป็นใช้เป็นไม้ค้ำยันได้ด้วยนะคุณผู้ฟังขึ้นไปแล้วเสร็จบริเวณที่ระเบียงของของมณฑปของพระพุทธบาทเนี่ยก็จะมีระฆังอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะเป็นร้อยๆลูกร้อยๆใบเลยทีเดียวนะครับคนไทยก็มีความเชื่อกันว่าในการเคาะระฆังกันเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำบุญเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เป็นการประกาศบุญให้บุญของเราเนี่ยส่งไปถึงสวรรค์ส่งไปถึงเทวดาให้ได้รับทราบให้ได้มาอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะครับไปส่งไปถึงสวรรค์นั่นเองด้วยความที่ว่าระฆังมันมีเยอะอะนะคุณผู้ฟังจะใช้ใช้ไม้เคาะระฆังทีนึงแล้วก็ไปเสียบไว้ไปถึงระฆังอีกลูกนึงก็ใช้อีกทีนึงก็เสียบไว้อย่างเงี้ยมันก็จะลำบากลำบนหรือจะถือเดินถือไม้แล้วก็เคาะมาคนเดียวคนอื่นก็จะไม่ได้ตีอีกนะธรรมเนียมนิยมก็คือใช้ไม้ตะพดของใครของมันนี่แหละเคาะระฆังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งผู้สูงอายุก็จะใช้ไม้ตะพดนั้นช่วยประคองเดินขึ้นเดินลงนะบริเวณบันไดของมณฑปที่พระรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับไม้ตะพดที่มาจากพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ในการทำก็คือเขาทำมาจากแขนงไม้รวกไม้ไผ่รวกนะครับซึ่งชาวบ้านเขาคัดเลือกขนาดเท่าๆกันมาตัดมาแต่งนะรากไม้เอารากไว้ทางหัวเนาะทางหัวทางด้านบนรากไม้ที่มีรูปทรงต่างๆแปลกๆสวยๆเนี่ยนะครับเอามาไว้เป็นส่วนหัวของไม้ตะพดนะจากนั้นก็นำไม้รวกที่คัดตัดแล้วก็แต่งเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยเอาไปตากแดดจนแห้ง นะแล้วนำเส้นลวดนะครับเลือกเอาขนาดพอเหมาะมาพันรอบๆแล้วก็นำไปรนไฟ นะส่วนที่มีลวดร้อนๆพันอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นรอยไหม้ส่วนที่ว่างเว้นจากจากการที่เส้นลวดพันมันก็จะมีการกลายเป็นสีเหลืองนวลๆเกิดเป็นลวดลายต่างๆนะครับเป็นล้วนเป็นความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับคุณผู้ฟังก็คงจะพอนึกออกเนาะงานวัดใหญ่หรือว่าตอนนี้นะครับที่บริเวณวัดใหญ่ของเราก็จะมีการขายไม้ตะพดอยู่ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับหากท่านใดที่เป็นนักอ่านอยู่พอสมควรเนี่ยจะพบว่ามีการกล่าวถึงคำว่าไม้เท้าไม้ตะพดอยู่อยู่ในวรรณกรรมอันทรงคุณค่าอย่างเรื่องสี่แผ่นดินนะครับที่พลอยแม่พลอยซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องเนี่ยได้กล่าวถึงของเล่นของคุณเปรมซึ่งเป็นสามีของเธอนะครับว่าของเล่นของสามีของเธอคือคุณเปรมนั้นนะครับเป็นไม้อย่างดีเป็นไม้ตะพดอย่างดีประดับหัวด้วยวัสดุอันมีค่า คุณเปรมเขาก็จะทนุถนอมนักหนาเลยนะครับต้องมีกรรมวิธีในการเก็บนะการเก็บนี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ฟังคนชั้นสูงสมัยก่อนเขาไปจ้างช่างนะมาทำสังกะสีให้เป็นกล่องนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาเอาไม้ตะเอาไม้ตะพดใส่ลงไปแล้วเขาจะเอาน้ำมันเทน้ำมันเนี่ยรักษาให้ไม้ตะพดมันอยู่ตัวเนี่ยรักษาไม้ตะพดนะครับเทน้ำมันลงไปจนท่วมทีเดียวอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชชนิดไหนก็ตามแต่ในสมัยนั้นนะครับแล้วก็แช่ไม้ในกล่องน้ำมันนั้นนานๆทีจึงจะได้ออกเอามาเชยชมนะคุณผู้ฟังวรรณกรรมเรื่องนี้ของท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในตอนนี้แม้ว่าจะกล่าวไว้ไม่ยาวนักนะกล่าวถึงไม้เท้าไม้ตะพดไว้นะครับ อืมแต่ก็นะครับไม่รู้เป็นอย่างไรนะจนทำให้ไม้ตะพดเนี่ยนะมันเกิดพลัด ตกยุคตกสมัยไปไม่ได้มีการสืบทอดจนมาถึงปัจจุบันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีคนที่ยังคงรักษานะรักษาศิลปะป้องกันตัวที่ใช้ไม้ตะพดอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ฟังที่ทางภาคใต้นนนะครับท่านมีชื่อว่าอาจารย์ชีวินอัจฉริยะฉายท่านเปิดโรงเรียนศิลปศาสตร์การป้องกันตัวนะครับที่มีชื่อว่าไทยหัตถยุทธนะครับหรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า ไทฟูโดอะคาเดมี่นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการป้องกันตัวหลายแขนงนะครับแล้วก็มีเปิดศิลปะการ ป้องกันตัวด้วยไม้ตะพดอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่จังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่นะอาจารย์ก็บอกว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยสังคมไทยเราใช้อาวุธกันนะครับไม่ได้เพราะมีพระราชบัญญัตินะห้ามการพกอาวุธก็เลยมาถือไม้ตะพดแทนนะครับ ท่านอาจารย์ชีวินบอกว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าไม้ตะพดที่ใช้ในการโจมตีเนี่ยมันก็เหมือนกับเพลงดาบหรือเพลงมวยเช่นกันนะเขามีท่าห้ามทับอันนี้ถือเป็นท่าพื้นฐานเลยนะครับท่าท่าห้ามทับเนี่ยเป็นท่าพื้นฐานเพื่อใช้ในการหยุดคนที่กำลังวิ่งมาทำร้ายโดยการตวาดแล้วก็ชี้ไม้ไปตะพดไปนะไปยังหน้าคู่ต่อสู้ว่าอย่านะกูเอาเรื่องมึงแน่ถ้ามึงมาแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าท่าห้ามทับนะที่เป็นท่าพื้นฐานเลยใช้ไม้ตะพดชี้หน้าเลยนะครับท่าต่อมาเราเรียกว่าท่าม้าดีดกะโหลกนะอันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ให้หยุดคู่ต่อสู้ได้นะครับด้วยการตวัดไม้ขึ้นกระแทกที่หว่างขาของคู่ต่อสู้นะคู่ต่อสู้วิ่งปรีเข้ามาใช้ม้าดีดกะโหลกดีดเข้าไปที่หว่างขาเลยนะครับหมายจะทำร้ายส่วนนั้นนะนะครับให้ชะงัดนักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่าเชยคางนะคงไม่ใช่เป็นท่าที่แบบลักษณะแบบชายหนุ่มเชยคางหญิงสาวนะครับอันนี้เป็นท่าท่าโจมตีที่ใช้หัวไม้ตะพดซึ่งทำด้วยโลหะเนี่ยตวัดขึ้นตีคางของคู่ต่อสู้นั่นเอง ตวัดขึ้นตีคางไปนะครับหลังจากตวัดขึ้นตีคางไปแล้วก็จะต่อด้วยอีกท่าหนึ่งต่อมาเลยนะครับคางของคู่ต่อสู้มันก็เชยงัดเงยขึ้นไปอีก ท่าต่อมาก็คือท่าปล่อยตกก็คือพอเงยงัดขึ้นไปแล้วก็เอาไม้ตะพดเอาหัวไม้ตะพดซึ่งเป็นโลหะตีหัวตกลงมาก็ถือว่าเป็นท่าสุดท้ายเรียกว่าท่าปล่อยตกนั่นเองคุณผู้ฟังครับเห็นไหมครับว่า ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีบางแห่งที่มีการสืบสานเรื่องลักษณะของการต่อสู้ด้วยไม้ตะพดนะครับไม้ตะพดนี่ก็จะเป็น สิ่งหนึ่งซึ่งคนโบราณเขาใช้กันนะครับก็ถือว่าถือเป็นของที่มีคุณค่าอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อาจารย์ชีวินท่านก็ได้รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับถ้าใครอยากเรียนก็คงจะต้องไปเรียนที่โน่นละหาดใหญ่สงขลากันเลยทีเดียวนะถ้าอาจารย์ชีวินบอกว่าเออมีปัจจุบันก็มีเด็กมาเรียนอยู่เหมือนกันนะนะครับมีเด็กมาเรียนอยู่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กชั้นม.ต้นนี่แหละนะโทษเป็นเด็กชั้นมัธยมนะครับคือม หนึ่งถึงม หกอาจารย์ชีวินก็แนะนำนะหัวใจหลักของการศึกษาวิชาเกี่ยวกับไม้ตะพดก็คือข้อต้องแข็งแรงต้องกล้าตาต้องไวใจต้องนักเลงนักเลงนี่หมายถึงนักเลงเหมือนสมัยโบราณไม่ใช่เป็นนักเลงเก็บมาเลเกเรเหมือนปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับพูดมาถึงตรงนี้นะคุณผู้ฟังบางคนอาจจะนึกอยากที่จะสะสมไม้ตะพดขึ้นมาบ้างแล้วแต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับลองลองก็เดินหาดูนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ผมไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าเขาจะมีร้านที่ขายของเก่าๆคุณผู้ฟังที่มาทำมาตั้งเป็นเป็นโต๊ะขายของพวกโบราณเป็นขายของแหวนเก่าๆนาฬิกาเก่าๆนะครับแล้วก็ เป็นโลหะอะไรที่มีความงดงามเนี่ยนะครับผมก็เห็นเขามีการขายไม้ตะพดอยู่เหมือนกันไปจับจับคลำคลำดูแล้วนะครับหัวสวยงามถูกใจแหมราคา สองพันสี่ร้อย กับการซื้อไม้ตะพดก็ต้องวางคืนไว้ที่เดิมครับคุณผู้ฟังครับ ปัจจุบันเนี่ยสภาพสังคมมันได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับแม้การดำรงชีวิตอาจจะยังต้องเผชิญภัยกับอันตรายต่างๆรอบตัวเมื่อออกนอกบ้านนะครับเหมือนเดิมเลยแต่ลักษณะของไม้ตะพดก็ไม่เอื้ออำนวยให้นำติดตัวไปใช้ดังสมัยก่อนซะแล้วนะครับคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเห็นว่าไม้ตะพดเนี่ยมีลักษณะเดียวกับไม้เท้าที่คนแก่เขาใช้อะ ไม้ตะพดจึงค่อยๆเลือนหายไปจากสังคมในที่สุดครับจะเหลือไว้ก็คงจะเพียงเรื่องราวสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนหนุ่มในอดีตเท่านั้นเองอย่างน่าเสียดายครับคุณผู้ฟังครับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคงต้องจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสวัสดีครับ